สวัสดีผมมาตอนนี้อยู่ locknas นะครับในเกม อ่า Grief Syndrome นะครับ ซึ่งโอเคเกมนี้ก็ อ่า เกิดจากการแนะนำของน้องนิวนะครับ ก็ น้องนิวนะครับ คนดูไม่น่าจะรู้จักนะครับ ก็ไม่รู้จัก โอเค ซึ่งเกมนี้เป็นเกมซึ่ง อ่า ทุกคน เคยดูเรื่องมาโดกะนะ เดี๋ยวผมเขาเล่นนะครับ ก็เป็นเกมที่เราจะสามารถเลือกเนี่ย สาวน้อยเวทมนต์นะครับ ที่ในเรื่องแสนจะโคตรอภิมหา dark นะครับ เออ นะครับ ผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับ นะครับ ซึ่งก็จะมีโฮมูระนะ ซึ่งกดขึ้นเนี่ย เออ มีแบบ Easter egg นะ คือกดขึ้นปุ๊บ มันจะเป็นโฮมูระร่างอดีตนะครับ เออ อันนี้ อันนี้อนาคต โอเคนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเคียวโกะซากุระ อันนี้ก็ มาโดกะนะครับ บะแม่ แล้วก็ ใครว่าลืมชื่อ แล้วก็มิกิ มิกิอะไรวะ ลืมชื่อ เออ ผมจะเล่นใครดี เล่นนี้แล้วกันนะครับ อืม มาโฮมูระ เกมนี้ผมก็ได้ลองเล่นไปอยู่นิดนึงแล้วนะครับ ก็ นิดนึงบ้านป้า โอ้ นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ นิดหนึ่งโอเค ซึ่ง เกมนี้ก็ กด Z นะ เพื่อที่จะใช้เป็นการแบบรัวๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ กด X นะ เพื่อจะแบบปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยครับ เออ มันจะเป็น มันจะมีท่าที่แตกต่างกันครับ แล้วกด A นะ เพื่อจะใช้ท่าไม้ตาย อันนี้คือ Bite the Dust นะครับ ก็คือเราจะหยุดเวลาได้นะ เห็นไหมกระสุนปู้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  นะ แต่เสียเลือดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็กดใช้ C เพื่อจะกระโดดนะครับ แล้วก็ อืม แป๊บหนึ่งใจเย็น แล้วก็สามารถพกคอมโบท่าได้ เช่นแบบกด X พร้อมกับเดินหน้า ปึ้งจะยิงบาซูก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือ อาร์ พี จี ก็ได้นะครับ เรียกไปเลยนะครับ แล้วก็ แป๊บนึงยิงแบบ หรือว่าคือมันมี skill หลาย skill เนี่ย เนี่ย เช่นแบบกดลงพร้อมกับ X ก็จะเป็น อ่า การวางระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นของโฮมูระนะ ส่วนตัวอื่นนี่ก็ต้องไปศึกษาเองนะครับ นะครับผม ผม โอ้โอ้ใจเย็นๆ มาดูกะนี่จะเก่งสุดในเกมนี้เลยมั้งนะครับ เออ นะครับ อืม นะครับ กดลองลองทดลอง skill ดูครับ มีระเบิดอะไรอย่างงี้ กด Bite the Dust แล้วปาระเบิดรัวๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เนี่ยปาระเบิดปาระเบิด ปุ้ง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  กันไกล นี่ครับ กดกระโดด มันจะเป็น มันจะเปลี่ยนปืนนะครับ เอ็ม สิบหก นะครับ ยังไงวะ เมื่อกี้ เออเนี่ย กดกระโดดพร้อมกับกด X นะครับ มันจะเปลี่ยนปืน นี่นะครับ นี่ ปุ้ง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  มันจะรัวกว่ามั้ง เออ มันแรงกว่าด้วยนะครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องปืนนะครับ อาจจะพูดชื่อปืนผิดอะไรบ้าง กด C พร้อม X นะครับ ไม่ต้องกด C ก่อน X นะครับ นี่มันจะยิงนะครับ มันจะเป็นยิง เอ็ม สิบหก หรือเปล่า ไม่รู้ จะกดเดิน กดเดินหน้าเพราะว่านี่มันจะแรงสุดแล้วนะ มันจะยิงบาซูก้า บาซูก้า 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 บาบาซูก้าแป๊บ ยังไงวะกระโดดใช่ไหม อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ด่านแรกๆมันดูง่ายนะ ด่านหลังๆมันจะยากนะครับ แล้วก็เกมนี้นะฮะ ก็คือ สมมุติว่า อ่า ผมทำโฮมูระตายเนี่ย โฮมูระ คนผมก็เล่นโฮมูระไม่ได้อีกนะครับ แม่ง เดอะดาร์ก เออ เกมมันดูเหมือน เหมือนแบบ เกมธรรมดานั่นแบบ แม่งมีความแบบความเถื่อนนะครับ เออ ยิงกันโฮมูระ โฮมู โฮมูระ เออ ใจเย็นๆครับ บาซูก้าแม่ง ไบเดอดัต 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 บาซูก้า อืม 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 ผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับ เรื่องมาโดกะเนี่ยครับ เออ นะครับ แต่ตอนจบนี่แบบ แม่ง นะครับ โลกโลกนี่แบบ โอลหม่านเหลือเกินนะครับ เออ คนนี่ครองโลกกันง่ายเหลือเกินนะครับเรื่องนี้ แต่ผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับ ใจเย็นๆ โอ้ใจเย็นใจ เอ้ย เอ้ย เออ นี่ลุงเสกกันไกลนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองพาลองเล่นทุกตัวไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อืม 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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปถึงด่านสุดท้ายก่อนแล้วกันนะ ส่วนลิงก์โหลดเกมเดี๋ยวให้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เออ เกมนี้นี่ค่อนข้างจะมี ภาษาที่ค่อนข้างแปลกนะสำหรับชื่อเกมนะครับ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันนะครับ เออ แล้วก็เกมนี้มีมันเล่นออนไลน์ได้นะ แต่ว่า ผมไม่รู้เปิดไงนะครับ ก็ ไม่เปิดไม่เป็นนะครับ มามามา โอเคครับ ไปเลยฮุมุระ ฮุมุระ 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 ใบเดดัดแป๊บ อยู่ดีก็อยากใบเดดัด ใบเดดัด อืม ใบเดดัด ปุ้ง อืม บาซูกา โอเคครับป่ะ ศูนย์สอง อืมเออใจเย็นเจน ตัวที่ skill โกงสุดในเกมนี้ก็มาโดกะครับเออ ใครดูน่าจะรู้นะครับ ลองไปลองไปดูว่ามาโดกะ ลองไปเล่นดูครับมาโดกะมัน skill เป็นไงนะครับ เออ โอ้ อืม ยิงแป๊บ โอเคครับมาถึงลานกว้าง มามา แต่หลังๆนี่มันจะสัมผัสได้ด้วยความหัวร้อนเลยครับเกมนี้ แรกๆนี่ดูมันง่ายนะครับเออ โอ้โห อยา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  อยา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 อย่าทำโฮมูระ อย่าตายครับอย่าตายเด็ดขาดนะครับเกมนี้ สัมผัสได้ถึงความ dark ที่แท้จริงอื้อใจเย็น โอ้โอ้ โอ้โอ้ใจเย็น อืมแป๊บหนึ่งนะครับ อืม เออมันโยนปืนทิ้งนี่หว่า นี่เนี่ย เนี่ยมันโยนปืนทิ้งนะครับ หลังใช้เสร็จแม่งโยนทิ้งเลยนะครับ ปุ่งปืนลอยไปแล้วบาซูก้า ไปต่อไป ใกล้ถึงบอสแล้วนะครับ เออ บอสนี่ด่านด่านแรกไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ อืม อืมอืมโอ เออ แต่ลมพัดแรงจังนะเนี่ย ดูเสื้อ เอออันนี้คือปีศาจหนามนะครับ ตืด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  อืม ทูฮิต เออถึงบอสแล้วมั้งเนี่ย อ๋อไม่ถึง อุ้ยหนามหนาม อู้เยอะเนี่ยอยากลองใบเดอดัตแบบใบเดอดัต ใบใบเดอดัตใบเดอดัตใบใบใบเดอดัต แม่งโคตรโคตรชอบ ใบเดอดัตครับใบเดอดัต ใบใบเดอดัต เออโอ้ โอเคครับ ศูนย์สอง มันคือศูนย์สาม โอเค มาตรงนี้ บึมบึม โอ้เจ็บนิ้วเจ็บนิ้ว นี่เกมนี้ถ้าเล่นมาเล่นด่านแรกรัวๆนี่ก็เอาสะใจได้นะครับ หลังๆนี่แม่งเอาหัวร้อนนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดไม่จริงจังอย่าไปเล่นด่านหลังนะครับ <laughs> ด่านสองก็ด่านสองก็พอได้เออเล่นได้ครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ โอ้ใจเย็นๆ อืมใจเย็นใจใจเย็น ผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ เออเออเออฮุมุระอืม แป๊บหนึ่ง ปีศาจไม่มีหนวดทุกตัวเลยเนี่ย มีสังเกตนะเนี่ย ทำไมต้องมีหนวดด้วย เอ้ยเลือดใกล้ๆหมดแล้วนี่หว่า เพิ่งเห็น โอ้ตีนไกลแรงเหมือนกันนะครับ บาซูก้ารัวๆ <laughs> เนี่ย skill มันค่อนข้างจะดูดีครับ ถึงบอสยังเนี่ย โอเคมาต่อนะเมื่อกี้คือผมตัดไปเพราะมีเหตุการณ์ทางบ้านนิดนึงนะครับโอเคไปสู้บอสกันดีกว่า ตัดกระทันหันมาก มาเอออยเกอร์ตู้ เกอร์ทรัสมาครับ อืมบาซูก้าลูกเดียวบาซูก้าบาซูก้าบาซูก้า บาบาบาซูก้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 า อืมผมไม่รู้ผมยิงบาซูก้าอ้าว แต่ยิงตัวนี้ก็ค่อนข้างตีแรงนะสำหรับบอส อืม โอ้ แฮะใจเย็นๆมันมันต้องมาทับผมแน่นอนนั่นไงว่าแล้ว มันต้องมาทับฉันแน่นอนอ่ะ เออ ไม่รู้ผมยิงอย่างเดียวครับ บาซูก้าเรื่อยๆครับ กระโดดกระโดดดิกระโดดกระโดด ที่ต้องระวังคือลูกน้องมันเนี่ยลูกน้องมันเยอะมากนะครับ skill skill ต้องระวัง skill มาด้วยนะครับ skill กระโดดมันก็แรงนะครับ skill เออ แต่ลุงกันไกลเนี่ยแม่งแม่งก็แม่งก่อกวนด้วยพอสมควรนะครับ เนี่ยใจเย็นพวก แฮะ เดี๋ยวขอตั้งสมาธิแป๊บ อืม อืม เจ้า เจ้าลุงหนวดหนามมาสู้เราไม่ได้หรอกพวก ลุงหนวดกรรไกรนี่ ตึงมือ โอ้ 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 โอเค โอเค ลุงหนวดหนาม มาเลยแยะ เดี๋ยวมันใช้ skill ไกลใส่ครับ ไม่ชอบ มาตัวนี้ได้ไงว่าแล้ว เฮ้ย อยา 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 กันไกล กันไกล เออ ไม่ใช่กันไกล โอเค ก็ ก็ดีไป ผีเสื้ออ้วกอะเนี่ย อู้เสียดเสียด ต้องระวังตัวดีๆนะครับ ด่านแรกคุณก็แพ้ได้นะครับ เออ อืม เพราะเกมนี้นี่ตายคือตายนะครับ ตายก็ตายไง เออ ตายก็ตายครับ เออ ตายคือจบ อย่า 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 กันไกลอะ โอเค อ้วก เมื่อกี้คืออยู่ดีมี Internet Explorer ขึ้น อ๋อฮะ เฮ้ย อืม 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 ชนะครับ ลาก่อนเกิดตวดเกิดโต้เกิดตู้ อีโต้ ปึ๊บ นี่ครับ กลับเป็นฉากปกติ เราช่วยโลกสำเร็จแล้ว เกอร์ทรัส ชนะแล้วนะครับ ชนะโดยเวลา สิบ นาทีนะครับ นี่มีด่านที่สองมาให้เล่นก็คือด่านสู้ชาร์ลอตนะครับ ซึ่ง ไม่ spoil <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือมารุกะนะครับ นี่มารุกะ พาไปดู skill เฉยๆครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคมา บะแม่ บะแม่ นี่ดูท่ายืนบะแม่ บะแม่ กด X นะครับ ค้างก็คือการชาร์จนะครับ ปุ้ง แรงนั่นน่ะ อ่า กด Z ค้างก็ได้เหมือนกันครับ อืม กด กด C กระโดดนะ แล้วก็กด A ปุ้ง ปู้ ลองดู ลองดู X X ค้าง X ค้าง อืม อืม นั่นแหละครับท่านผู้ชม อืม ระดับ ระดับสามนี่ตีร้อยหกสิบนะครับ อืม ไม่ ไม่ ไม่แรง ไม่แรง ไม่โกง ไม่โกง อ๋อต้องเวลเยอะๆก่อนนะถึงจะตีแรงขึ้นนะครับ นี่แล้วก็ยืนยืนบนยืนยืนตีด้วยเนี่ยเนี่ยมาโดกะ ตัวอื่นนี่คือแบบมันจะมันจะค่อยๆลงหนีมาโดกะมันยืนเลยครับ ยืนบนท้องฟ้าได้ครับ เพราะ มันคือมาโดกะ มาโดกะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม อืม <laughs> โคตรโคตร skill โกง อืม ชาร์จปุ้งนะครับ นะครับ โอเค ก็มีแค่นี้ แล้วกด อี เอ็กซ์ ซี นะครับ เออ แล้วกด return to title นะ เพื่อที่จะออก นะครับ เออ แล้ว แล้วแม่งคือผม ผม ผม save ไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวพาไปดู skill ของโฮมุระร่างอดีตดีกว่านะครับ นี่โฮมุระนะครับ ใส่แว่นนะครับ เย่สาวแว่นสาวแว่น กด X นะครับ กด X ค้างก็คือปุ้ง แต่ยังโกงไม่เท่ามาโดกะนะ เนี่ยเห็นไหมตัวอื่นเวลากระโดดแล้วเนี่ยมันไม่มันไม่ยืนค้ำมาโดกะครับ อยู่เวลาได้เหมือนกันนะไบเดดัด นะครับ แล้วก็กด คือเนี่ยมันจะไม่บูซูก้าแบบร่างอนาคตนะครับ ถ้าเรากดหน้าแล้วกด X นะมันจะเป็นการยิงปืน shotgun นะครับ หรือลูกซองนะครับ แล้วกด Z ก็คือจะเล่นโยโย่ครับ อืม ก็ร่างร่างอนาคตดูดีกว่านะ ผมว่า อนาคตแม่งแบบบาซูก้ารัวๆครับ แต่ก็ยืนชาร์จได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห ก็ไม่ค่อยมีตัวไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ โอ้ผมซับผมรีวิวแม่งให้หมดเลยแล้วกัน ปุ่มอะไรวะ เออ มาครับมาดูตัวต่อไปนะก็คือ ซากุระเคียวโกะ skill ก็คือ มารอแบบคิวเบคิวเบโคตรแย่เกลียดมาก เนี่ยครับเคียวโกะเคียวโกะอืมโอเค ตัวนี้ก็ค่อนข้างตีแรงนะครับ แล้วก็เลือดเยอะนะครับ กดปุ๊บค้างอ่า โอ้โหต้องต้องแม่งคือมันมันลองยากครับ ชาร์จจนเต็มนะครับ แล้วก็ ยิงปุ๊บนั่นแหละครับ นี่ก็พอๆกับพอๆกับนี่เลยนะครับ มาโดกะนะครับ อย่ากระโดดชาร์จไม่ได้นะครับ อืมอย่างนี้ครับ ก็ กดกด Z นะครับ กด Z ก็จะเป็นการแทงนะครับแล้วกด Z ไปรัวๆก็จะบูบูฟูบงี้นะครับ แล้วก็ เออ นี่ก็จะเป็นกด X ก็คือการแทงนะครับแบบนี้ กด X ค้างก็คือจะชาร์จนะแล้วก็ปู๊งี้นะครับ กด A คือจะมี อ่าอันนี้มาล้อมรอบซึ่งตีทีละหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ผมว่า อืมถามว่ากด A ดียังไงครับก็ A ปุ๊บชาร์จ ตีนี่นะครับวิธีการนะครับ นี่ครับก็ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่า skill เนี้ยค่อนข้างแรงนะถ้าเกิดชาร์จเต็มนะครับเออ ก็มี ก็แต่ว่ามารุกะ <laughs> มารุกะดีสุดครับเออ มาตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัวนี้ชื่ออะไรวะลืมชื่อไอผมม้วนน่ะไม่ ลืมชื่อครับ ตัวนี้ก็ใช้ปืนเหมือนกับอ่า อ่าชื่ออะไรวะ โฮมุระนะครับถ้าเกิด กด นี่ครับ กด Z ก็จะเป็นงี้นะครับก็เป็นการยิงปืนนะครับ นี่ครับกด กด R กด X ก็จะมีปืนมาล้อมรอบถ้ากด X ค้างปู ปูเน้นรัวครับตัวนี้ นี่ครับ กด A เป็นงี้นะครับแรงมาก นี่ก็ skill เดินหน้าปุ๊บก็จะยิงสองข้างงี้นะครับ อืม พุ่ง พุ่ง พุ่งงี้นะครับ นี่แล้วก็แล้วก็มีแส้ฟาดนะครับ แส้ฟาดนี่ไม่รู้กดไงนะเมื่อกี้กดมั่วโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมากจริงอ่ะเออ แล้วก็สุดท้ายก็คือ มิกินะครับ มิกิ สัก สักกุจะชื่ออะไรวะ ลืม ซายากะโอเค ตัวนี้ครับนี่ท่าเดินเท่มาก ก็กด กด X ค้างนะพุ่งก็จะพุ่งนะครับคล้ายๆของ skill ของเคียวโกะนะครับ แล้วนี่ก็เป็นการฟันรัวนะแล้วก็อันนี้ก็ กด Z ก็คือจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับแล้วกด Z ค้างปึ้ง นะครับมันจะเป็นชาร์จได้นะครับเออ skill คล้ายๆกับ ของซายากะ ของเคียวโกะซากุระเคียวโกะนะครับแต่ว่าเบากว่านะครับ โอ้เลือดเลือดจะหมด นี่นะครับเออ เคียวโกะดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็กด A นะเพื่อที่จะ dash นี่นะครับ dash นี่นะครับซึ่งก็ ตัวนี้นี่ <laughs> บอกตามตรงว่ามัน ผมว่าเคียวโกะดูดีกว่าแต่ผมไม่รู้ว่ามีอะไรดีนะ ยังไงมี skill อะไรดีๆอ่ะ ตัวนี้มัน knockback ค่อนข้างแรงมั้งนะครับ เนี่ยมัน knockback ศัตรูแรงอยู่พอสมควรนะครับ ตัวที่ knockback แรงมากนะครับ แล้วก็เร็วนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ ปูมปูมปูมเนี่ยเนี่ยปูมปูม แต่ก็มาโดกะเก่งสุดครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ถือว่าจบไปเพียงในบายแจ้เจอกันใหม่ part เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็เกมนี้ไม่มีซีรีส์ยาวแน่นอนครับ เพราะว่าหัวร้อนแน่นอนนะครับ เกมมันค่อนข้างยากนะครับ เออ แต่มันก็ยาก ยาก เออ ยากอะไรถูกแล้ว เออ แต่เกมที่ทำให้ผมหัวร้อนมากที่สุดก็คือเกม Terraria นะครับ อืม บอสนี่คือแบบ โอ้โห แทบจะแบบ อืม แบบยากอะยากมากนะครับ เออ นะครับ แต่ก็โอเคก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นแวใจเจอกันใหม่เอ้ยก็ถ้าเกิดใครอยากโหลดเกมนี้ก็สามารถโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เออ สำหรับอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหาดูได้หรือซื้อแผ่นเอาก็ได้นะ ซื้อแผ่นก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนของแท้นะครับก็นะครับ ผมไม่สนับสนุนของเถื่อน หรือเปล่านะ <laughs> โอเคก็ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ เออ ถ้าใครรู้วิธีการ วิธีการออนไลน์แล้วบอกผมแล้วผมสามารถออนไลน์ได้ก็ part หน้ามีนะครับ มีแน่นอนนะครับ โอเคก็ bye แจ้อีอี